ไปต่อไปจัดไปเอาติดรถผู้บริหาร ใครๆก็ใช้ใครๆก็ซื้อ นะ
<laughs>
บอกเลยว่าตัวนี้นานๆมาที
รถเก๋งขนาดกลางแต่ราคาอีโก้คาร์
อ่า รถปีสิบแปด
สามแสนกว่าเองบ่
สามแสนกว่า
สมัยสองสามปีที่แล้วห้าแสนหกแสน
มันมันมันแม่นบ่นี่ฮะ
<laughs>
ไอเสมมันแม่นบ่ ราคานี้จริงป่ะเนี่ย
จริง
หรอ
ผ่อนเดือนละหกพัน
โอ้โหรถนี่วิ่งกันเป็นล้านโลอะคันเนี้ยแบบเนี้ยนะเอาดูภายในกันหน่อย ภายในสีครีม หรูหราระดับผู้บริหาร นะ
อดีตเคยรับใช้ประชาชนไหมคันนี้
ไม่เคย รถสีเดิมโรงงาน
<laughs> ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้มันมีทั้งรถบ้านแล้วก็รถแท็กซี่แต่อันนี้เป็นรถบ้านนะครับ นะ
เดิมเครื่องเดิมนะน็อตเดิม
สบายใจได้ กุ้งกุ้งเกินแก๊สไม่เคยติด
อ่าโอ้โหยางเลี่ยมกิฟยางไม่เคยใช้นะ
ยางอะไรไม่เคยลงดิน
ล้อแม็กแม็กเดิมนี่ยางเปลี่ยนแล้วด้วยนะ นี่เตรียมส่งมอบเหรอ
<laughs>
หรือว่าเราเปลี่ยนรอก่อน
เปลี่ยนขึ้นขายเลย
คือรถผมนะ เปลี่ยนยางให้ใหม่แน่นอน
อ่ะ
นะถ้าเกิดเอาไปนี่ไม่ต้องห่วงขับได้ยาวๆสวยกิฟน็อตเดิมฝาเดิมไม่มีขยับ
สวยกิ๊บ ภาษีหกเก้า
ผ่อน ผ่อนหกพันกว่า
หกพันกว่าบาทตลอดสัญญา
หกพันกว่าบาทแต่ก่อนนี่ออกใหม่ป้ายแดงเป็นหมื่นนะณวันนี้หกพันกว่า อ่ะใครจะซื้อจะขายเทิร์นนึกถึงบิ๊กสระแก้ว
อ่ะ
นะแวดไม่เก็บเวลาซื้อสด แล้วก็ ไม่ต้องโอนจองนะมาซื้อได้เลย
ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งรถถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวภาษีพรบติดฟุงติดฟิล์มเปลี่ยนยุงเปลี่ยนยางทุกอย่างจบที่บิ๊กสระแก้ว
อืม ใครออก
<laughs> บิ๊กสระแก้วออก
ก็แถมเยอะเท่าไหร่ เหลืออย่างนี่
<laughs> จัดหนักจัดเต็ม
เอาเอาเอาโอเคจัดให้ลูกค้านะเอาใครสนใจจะซื้อขายรถนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ